ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนม.4/2 ของเราจะไปเที่ยวกันที่อุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วัดพระธาตุหนองบัว
นี่คือพระธาตุหนองบัว
วัดพระธาตุหนองบัวนี้เดิมชื่อว่าวัดหนองบัว สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2498 ไฮไลท์ของวัดพระธาตุหนองบัวนี้คือ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ โดยจำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย ต่อมาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานยังองค์พระบรมธาตุนี้ โดยรอบพระธาตุจะมีพระเจดีย์ธาตุขนาดเล็กอีก 4 องค์ นอกจากพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์แล้ว ที่วัดพระธาตุหนองบัวยังมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอุบลราชธานีนั่นคือ รูปปั้นพญานาคฉัพพยาปุตตะ 1 ใน 4 ของพญานาค 4 ตระกูล ภายในวัดยังมีชุมชนคนทำเทียน โดยมีการแกะสลักต้นเทียนอย่างสวยสดงดงาม ซึ่งปลายเดือนนี้จะมีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งเป็นเทศกาลและประเพณีชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เราเรียกว่าม่านดอกเทียนค่ะ สถานีต่อไปเราไปต่อกันที่อุบลราชธานีซูหรือสวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ โดยมีพี่ๆเจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์เป็นผู้แนะนำในการเข้าชมสวนสัตว์ในครั้งนี้ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์อุบลราชธานีครับผม ตามผมมานะครับ
พวกเราเลือกที่จะนั่งรถรางเพื่อชมสวนสัตว์นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้องเพนกวินค่ะ สัตว์จากขั้วโลกใต้นั่นเองสวนสัตว์อุบลราชธานี ชื่อเดิมคืออุทยานสัตว์ป่าอุบลราชธานี ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่เห็นอยู่ก็คือการโชว์เสือโคร่งกินเนื้อค่ะ เป็นการเปิดโลกกว้างให้กับพวกเราชาวม.4 เลยค่ะ นี่ก็คืออีเห็นนะคะ น้องนอนเก่งมากเลย นอนทั้งวันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นโซนของสัตว์ปีกนะคะ ได้แก่นกชนิดต่างๆค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของลิงอุรังอุตังค่ะ เอ๊ะ เพื่อนๆกำลังดูอะไรกันนะ โอ้โห จระเข้ยักษ์นั่นเองค่ะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นกรงของฮิปโปโปเตมัสค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ พอดูใกล้ๆแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย และทางเดินกลับเราก็จะพบกับฝูงนกฟลามิงโก้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้พวกเราได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน ไว้โอกาสหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้พวกเราชาวม.4/2 ก็ขอโอกาสลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆเที่ยวอย่างมีความสุขและได้ความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย